ถ้าเรากลับกรุงเทพไปแล้วอ่ะ ฝ้ายจะคิดถึงเราไหม
ที่นี่น่าอยู่แล้วหรือยังอะ
ในภาพยนตร์เรื่องอาบัติผมก็ได้รับบทเป็นเณร ในเรื่องก็ชื่อว่าเณรซันอะไรเงี้ย เป็นเด็กที่ว่าเกเรแล้วก็ถูกคุณพ่อเนี่ยส่งไปบวชเหมือนบังคับไปบวชโดยที่เราไม่ได้เต็มใจบวชเราเลยแบบว่ายังใช้ชีวิตวัยรุ่นปกติอยู่ในระหว่างที่เราบวชนั้นเลย เรารู้สึกว่าเราถนัดกับบทแนวนี้ด้วยในการแสดงที่แบบใช้สีหน้าเครียด หรือการแสดงแบบว่าตกใจอารมณ์เยอะๆเรารู้สึกว่าเราถนัดเราเลยชอบ แล้วก็ตกลงที่จะรับภาพยนตร์เรื่องนี้ จริง ๆ ก็เตรียมใจไว้แล้ว แล้วก็กังวลตั้งแต่ชื่อเรื่องเขาส่งมาชื่อเรื่องว่าอาบัติเราก็รู้สึกว่าโอ้ เอ๊จะแรงไหมนะอะไรเงี้ยเราก็เลยไปปรึกษาคุณแม่ก่อน แต่ว่ามันสำคัญมากตรงที่เราได้ไปคุยบทกับผู้กำกับ พอเราคุยบทแล้วรู้สึกว่า ไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิด แล้วก็ มันคือการทำงานแล้วเราได้รับบทนี้เป็นบทที่ดีมา เราก็อยากตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดจริงๆไม่อยากให้มองว่าเป็นเกี่ยวกับศาสนาอะไร อยากให้มองว่าอันนี้คือการทำงานสำหรับผมรับเรื่องนี้อันนี้คือการแสดง ผมเป็นศาสนาคริสต์แต่ว่าผมก็ ทำการแสดงให้ดีที่สุด เพราะว่าผมไม่เคยไปลบหลู่ศาสนาใดเลย ก็อยากฝากภาพยนตร์เรื่องอาบัติด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนทีมงานหรือว่าตัวนักแสดงเองเนี่ยตั้งใจถ่ายมาก เราถ่ายกันข้ามวันข้ามคืนแบบข้ามวันข้ามคืนจริง ๆ และเหนื่อยมาก แล้วก็อยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จ คืออยากให้ลองเปิดใจไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กัน ผมรับรองว่าไม่ได้มีอะไรแย่ ภาพยนตร์เรื่องนี้ดีด้วย ให้เห็นมุมมองต่างๆ ของว่าเด็กที่ทำผิดเนี่ยเขาจะได้รับผลอะไรบ้าง และระหว่างที่เขาทำดีเนี่ยเขาก็อาจจะได้สิ่งดีกลับมานะ และระหว่างจบเรื่องเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องได้รู้ว่าอ๋อสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ดีนะ หรือสิ่งที่เขาทำมันดี ก็อยากฝากภาพยนตร์หนังไทยด้วยนะฮะเรื่องอาบัติครับผมอยากให้ไปลองเปิดใจชมกันด้วยครับ
คืนนี้เราไปหาฝ้ายได้ไหมอ่ะ
เปรตอาจจะปรากฏกายให้คนที่ตนอยากให้เห็นเท่านั้น